สวัสดีครับพี่น้องศิลปกรทุรกท่านครับนวันนี้มาคุยกันเรื่องฝนฟ้าพยากรณ์กันนิดหนึ่งนะครับวันนี้มีประกาศเตือนภยัยลักษณะากาศฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเ,ระเทศไทยฉบับที่9ลงวันที่22สิงหาคม2565ามาดูกันว่าเขาเตือนอะไรบ้างในฉบับนี้นะครับก็ในวันนี้นะครับ22สิงหาคมเวลา2ทุ่ม43นาทีเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด2.7เดซิเมตรนะครับ ที่ประเทศเมียนมาลึกจากพิเดีนประมาณสัก1กิโลเมตรนะครับเกินบ่อยเลือเกินนะครับที่ประเทศเมียนมาทีนี้เรามาดูประกาศเตือนภัยกันบ้างนะครับเขาเตือนอะไรกันบ้างประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่9ลงวันที่22สิองหาคม2 5 6 5้นะครับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับลมมรสุมงตะวันเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกําลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคตะนกเฉียงเหนือภาคตะนออกออภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนในดังเรื่องการะวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชียงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านในพื้นที่ลุ่มคาดว่าจะมีฝนตกหนักบางจังหวัดดังนี้ในวันที่22สิงหาคม2 5 6 5าภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนล,ลำปางตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตอนออกจังหวัดจันทบุรีและตราดภาคใต้ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังนะครับอันนี้เป็นรายจังหวัดที่จะมีฝนตกในวันพรุ่งนี้วันที่22นะครับก็จะมีภาคเหนือภาคตอนออกภาคใต้ก็จะเป็นภาคอีสานนะครับตอนอองเชียงเหนือนหะภาคอีสานภาคกลางนะครับจะไม่มีในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่22ออันนี้เป็นประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ มาดูพยากรณ์อากาศประจำวันที่22สิงหาคม2565นะครับก็คือ,อเวลา18บแนากาถึง18บแนากาก็คือถึงวันพรุ่งนี้แหละนะครับคือวันนี้มันไม่มีฝนอยู่แล้วแหละนะครับในภาคอีสานแต่ภาคอื่นนะมีภาคอีสานกับภาคากลางจะไม่ค่อยมีนะครับ18บแนาฬิกาของที่22ถึง23 18ิบนาฬิกานะครับภาคเหนือฝนเกืบสิก็อยู่แถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย,รย,ายลำพูนลำปางต่างกับแพร่เพชพรปทุมเพชรบุรีภาคกลาง60%ได้แก่นครสวรรค์อทุทัยธานีชัยนาท สิงห์บุรีและปุรีสระบ,บุรีกาญจนบุรีราชบุรีกร,รุงเทพป,ปริมธนหกสิร์เภูเก็ตภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ80%ได้แกร่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ60%ได้แก่เลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคตะวันออก60%ได้แก่จังหวัดจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีสงขลาปัตตานียะลลาาาแะรอทิวววััันนนนนนนีีี้้เย็่22 ถึงวันที่23วันพรุ่งนี้18นาซกานะครับมาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่22สิงหาคมเวลา18เดซกาถึง18นาซกาของวันที่23สิงหาคมนะครับก็จะมีฝนตกหนักแถวเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับในทางภาคเหนือส่วนภาคอีสานก็จะมีเลยเชัยภูมินครราชสีมาบุร,รมย์สุรินทร์นะครับภาคตะวันตก็จะมีจันทบุรีกับตราดภาคใต้ก็มี ระนองพังงากระบี่และตรังนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ฝนตกหนักนะครับมาดูคาดหมายลักษณะอากาศเดือนมนข้างหน้าตั้งแต่ที่ยี่สิสงิงหาคมถึง28สิงหาคม2565นะครับภาคกลางนะครับวันที่23เว้นนะครับวันที่23เนี่ยวันหนึ่งแล้วก็เว้นไปอีก27 28นะครับ23 27 28สาี่สิเดยี่นี่ยชามันนี้นะครับจะมีฝนประมาณ20่สถึงสีเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันที่24 25 26ฝน40-60%เรุงเทพปริบมน,น,นะครับ23 24 25 26นะครับฝน40-60% 2 7 2 8นต์2ฝนลดลง30-40%ภาคใต้ฝั่งตะวันตก22-28ฝน60-80%คือฝนมากนั่นเองนะครับภาคเหนือนะครับ6 0 2 7 2 8ฝนลถลงเหลือ3 0 4ฝนะครับ ภาคต้นเหนือ23-26ฝน40-60%แต่27-28เนี่ยฝนลดลงเหลือ30-40%ภาคตะวันออกนะครับ23-26เนี่ยฝน40-60% 27-28ฝนลดลงเหลือ30-40%ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ22-28สิงหาคมฝน40-60%ของพื้นที่นะครับอันนี้เป็นคาดหมายลักษณะกัศ7วันข้างหน้าก็คือในช่วง22 ยี่สิบสามยี่สี่ยี่ห้ายี่หกเนี่ยส่วนใหญ่จะมีฝนประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นตแต่ยี่สิบเจ็ดยี่สบแปดช่วงท้ายเดือนเนี่ยฝนจะลดน้อยลงประมาณสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นตนะครับเดี๋ยวเราไปดูของเว็บบิลลี่เดคอมมอนก่อนนะครับว่าจะมีความคล้ายกันกันกบของกรมปุตยนิยมนิยาหรือไม่นะครับเราบริหารพยากรณ์อากาศนะครับจากเว็บบิลลี่คอมกันบ้างว่าจะเป็นยังไงถ้าดูตามพยากรณ์อากาศนี้เห็นไหมครับจะมีเนี่ยแถวฟิลิปปินส์เห็นไหมครับเนี่ย,ะยจะมีทางฝั่งความมืย จะมีพายุนะครับแต่ฟิลิปปินส์เนี่ยแตจะมาไทยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเส้นทางกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูาพยากรณ์อากาศนะครับจากวันนี้วันจันทร์ที่22เ,เวลา3ทุ่มจะมีโอกาสไปไหนบ้างนะครับอากาศจาก3ทุ่มช่วงดืกก็จะมีฝนบ้างแถวอีสานนะครับแต่ก็เข้าที่23นะครับฝนก็จะช่งชวงเช้าก็จะไม่มีในประเทศไทย23เห็นไหมครับ ยี่สามช่งชวงเช้าเช้าช่วงบ่ายก็จะไม่ค่อยมีพอตกตอนเย็นเนจะมีหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่พายุทางฟิลิปปินส์เนี่ยเริ่มแรงมากแล้วนะครับทางฝั่งเวียดนามกัมพูชาก็จะมีฝนยี่สามเนี่ยก็จะมีฝนบ้างตอนดึกแถวอุบลราชธานีสีเกสุรินทร์บุรีรัมย์สรัามขอนกนันแล้วก็อีสานตอนบนพอเข้ายี่สิบสี่นะครับช่งชวงเช้าก็จะมีฝนแถวอีสานตอนบนแต่ว่าช่วงบ่ายบายเนี่ยจะมีอีกไหมนะครับช่วงบ่ายของวันพุธที่ยี่สออกกิบ,ออกกบสี่เนะครับ พอเข้าประมาณดึกๆก,ก็จะเป็นอีสานตอนบนกับอีสานตอนกลางนะครับขอนกันสุรินบริรัมพอเข้าที่25ฝนจะค่อนไปทางอีสานตอนบนและพายุจะขึ้นฝั่งบริเวณแถวฮ่องกงและเข้าสู่ประเทศจีนนะครับเห็นไหมครับประเทศไทยพอเข้า25เนี่ยก็จะฝนเริ่มน้อยเนื่องจากว่ามวลอากาศยังแตกต่างเนที่ถูกถูกถูกพายุดึงไปนะครับแต่วันพฤหัสเนี่ยประมาณสักบ่ายสามเห็นไหมครับฝนเนี่ยจะกระจายอยู่ทางภาคเหนือ ภาคอีสานภาคกลางภาคตอนออกเป็นส่วนใหญ่นะครับกระจายอยู่กับทุกภาคนะครับแต่ภาคใต้ในแถวสงขาลายะลาปัตตานีราที่บ้านจะมีฝนตกหนักเหมือนกับภาคเหนืออีสานและวก็กลางตอนออกนะครับไปกันต่อนะครับ25เวลา10บสบ่าย3มโมงพอเข้าช่วงหนึ่งก็จะมีบ้างแถวอีสานตอนบนกบเหนือตอนบนนะครับพายุเข้าไปแล้วเข้าจีนไปแล้วนะครับพอเข้าวันศุกร์ที่26นะครับเนี่ยฝนเริ่มน้อยแล้วเห็นไหมครับ ช่วงบ่ายๆก็จะไม่ค่อยมีฝนก็จะมีบ้างแถวภาคใต้แต่ว่าช่วงออกโมงเนี่ยจะมีแถวภาคกลางกรุงเทพปนิมณฑลแนวสุขที่26นะครับ27เป็นวันเสาร์ช่วงเช้าก็จะไม่ค่อยมีฝนเห็นไหมครร่องฝนจะน้อยลมมรสุมตรงตกียงใต้ฟางทะเลอันดามันก็กําลังอ่อนลงนะครับก็จะมีฝนบ้างแถวภาคตะวันออกแถวอีสานตอนล่างอ,อบนทถานีกกรีสะเกตนะครับวันที่27พอเข้า28 28เนี่ยแบจะมีฝนเลยช่งชวเงเช้าเห็นไหมครับแต่พอเข้าช่วงบ่ายดูนะครับพอเข้าช่วงบ่ายจะพอมีฝนฟ้ากับเขาไหม28เนี่ยนะเป็นวันที่ปลอดฝนเห็นไหมฮนะ28เนี่ยปลอดฝนทั้งวันเลยพอเข้า29นะครับ29เนะี่ยจะมีฝนไหมช่งชวงเช้าไม่มีจาก29เนี่ยช่วงเช้าไม่มีช่วงบ่ายจะมีหรือเปล่านะครับช่วงบ่ายน่าจะไม่ไม่เห็นมีฝนนะครับใบสามเห็นไหมฮะ วันสามโมงเองนีฝนต้นดึกๆก็มีเมฆบ้างแต่พอเข้าวันที่30มสิบเนี่ยหายจ้อยไปเลยเห็นไหมหายไปเลยมีมีแต่สามภาคตอนออกนิดหน่อยพอเข้าตอนดึกประมาณ3ามทุ่มก็จะมีบ้างแถวภาคกลางนะครับพอเข้าวันพุกที่สามสิบอ่าเห็นไหมฮะถ้าไม่มีฝนเลยจนถึงช่วงบ่าย,ายเพราะนั้นจากวันที่ยี่สิบสามยี่ส้ายีช่วงนี้นะครับ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับฝนจะอยู่แถวภาคเหนือภาคกลางภาคตอนออกภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือตอนล่างๆเนะี่ยจะมีฝนเยอะในช่วงยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกฝนเยอะไม่ใช่ว่าอะไรนะครับก็คือมันก็ตกตามปกติมันนั่นแหละนะครับก็จะฝนมา,มากบ้างน้อยบ้างแต่ก็ตกพอสมควรนะครับแต่พอเข้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นช่วงบ่ายเนาะช่วงหลังเที่ยงไปยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเจ็ดช่วงนี้ปลอดฝนนะครับช่วงนี้ปลอดฝนแต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนก็อย่างว่านะครับมันเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าแต่ก็รู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปเว็บบินนี่บควก็คล้ายกันกับกรมอุมตุนิยมวิทยานะครับยี่สิบสามถึงยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดช่วงเที่ยง จะมีฝนเหนือกลางานออกอีสานใต้บ้างเล็กน้อยส่วน27ช่วงบ่ายเป็นต้นไป 28, 29, 30, 30, 31ปลอดฝนนะครับจวงนี้ยังไงก็ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนที่ลุ้นว่าพายุจะเข้าไทยหรือไม่นะครับเข้าแล้วจะเข้ากี่ลูกถ้าเข้าลูกหนึ่งมาแบบเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็จะเกิดน้าท่วมแต่ถ้าเข้ามาสักสลูกอาจจะท่วมฉับพลันเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันว่ามันจะมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมแต่พายุบ้านเราจะเข้าในส่วนนี้เลยครับบริเวณทะเลจีนใต้ด้านขวามือเลยนะครับเข้าเกาะให้ลาแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยถ้าลมมันไม่เปลี่ยนทิศนะครับเข้าสู่ประเทศไทยก็แถวอีสานแล้วเนี่ยเหนือตอนบนส่วนเนี้ยน้าก็จะไหลหลากจากเหนือตอนบนกับอีสานเนี่ยไหลลงสู่กรุงเทพแม่น้ําเจ้าพระยาอะไรประมาณนั้นแหละนะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็น้ําแถวเนี้ยมาค่อนกันที่นะครสวรรค์ในแถวนเนี้ย แล้วก็ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่กรุงเทพนะครับถ้ากรุงเทพท่วมอีกปีนี้ก็ลําบากพอสมควรแหละพี่น้องกรุงทางเทียมนะครับก็ตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับก็มีทางนักธุรกิจเขาก็กล่าวไว้ว่าน,นะครับพี่น้องทางเทพเนี่ยเสถียต,ต่างๆเ,เขามาซื้อบ้านแถวภาคเหนือภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่เชียงรายพิษโกนครสวรรค์ขอนจัน,อ,น,นอุดรโซนเนี้ยซื้อไว้คงจะกันน้ําท่วมเมืนาะนะครับ,นะรบเพราะว่าน้ําท่วมมันอยู่ไม่ก็ได้ เศรษฐีต่างๆเขาก็เลยขยับขยายมาเพราะฉะนั้นใครมีที่มีทางก็อย่าเพิ่งขายหมดเนาะนะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานเราบ้างก็ฝากกันไว้นะครับว่าอนาคตเนี่ยถ้าใครเคยดูเรื่องพยากรอากาศน้ําท่วมโลกเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าปัจจุบันนี้น้ำขัว้วน้าแข็งขั้วโลกละลายละลายมาเยอะนะครับก็เป็นไปได้ว่านะครับบ่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมันใกล้ทะเลติดทะเลเลยแหละนะครับแล้วก็ เป็นปัญหาว่าน้ําทะเลขัวล้วโลกเหนือเนี่ยน้าแข็งขัง้วโลกเหนือมันละลายนะครับเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีอันน่าห้สิบปีร้อยปีไม่แน่หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับก็อาจจะมีการย้ายเมืองอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพื่อหนีน้ําท่วมเพราะว่าไม่ใช่แต่ประเทศเราหรอกนะครับประเทศแถวมาเลอินโดที่ประเทศเล็กๆต่างๆเนี่ยนะครับหรือประเทศที่ใกล้ทะเลเนี่ยยังไงก็ต้องย้ายนะครับเพราะว่าน้ําแข็งขัง้วโลกเหนือมันละลายเพราะว่าในโลกนี้เนี่ยมีแผ่นดินไม่กี่ส่วน นะครับถ้าเปรียบเทียบก็แผ่นดินเนี่ยน้อยกว่าน้ําถ้าน้ําแข็งละลายเนี่ยก็เรียบร้อยแผ่นดินมันมันก็ต้องจมอยู่ใต้น้ําบางส่วนแน่นอนนะครับวันนัประเทศที่ใกล้ทะลีก็ต้องเตรียมไว้รวมถึงประเทศไทยด้วยเมืองหลวงของเรานี่ยนะครับยังไงก็ฝากพี่น้องเสรษฐกิไว้ด้วยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยที่ในอนาคตมันก็แพงแหละนะครับถ้าเก็บที่ไว้ได้ก็ไว้่อลอหรานเราบ้างนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเสรษฐกิจไม่มากก็น้อยหายปีบ้านประกันใดก็ขอภัยไว้น้าที่นี้ด้วย ผยขอรัตนาคุณพระรัตนตรัย้มขอพิลาสิธิ์ก่อนทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ